เกาะติดสถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่นะคะคุณรัติกาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ค่ะมีสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงมีความคืบหน้านะคะกรณีในเรื่องของเรือยนต์ลากจูงบรรทุกสินค้าเสียการทรงตัวค่ะแล้วก็มีการเบียดกันจนเกิดการอับปางเมื่อวานนี้นะคะสถานการณ์ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะคุณสุภาวดีเนียมทองรายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอบคุณค่ะมาติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะและขณะนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะซึ่งวันนี้นะคะทีมกู้ภัยและนักประดาน้ำค่ะเตรียมค้นหาผู้สูญหายและเตรียมค้นหาเรือที่อับปางค่ะ โดยในวันนี้นะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงเช้าค่ะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ตั้งแต่เช้ามืดค่ะสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่อำเภอบางบาลอำเภอผักไห่และอำเภอเสนาระดับน้ำเพิ่มขึ้นทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ลุ่มต่ำในพื้นที่3อำเภอบางส่วนนะคะน้ำกำลังล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและปริ่มพื้นค่ะหากบ้านใดไม่มีเรือก็จะมีความยากลำบากในการเดินทางไปดูเรื่องของการผันน้ำเข้าทุ่งผักไห่และทุ่งป่าโมกค่ะทุ่งผักไห่เขตอำเภอผักไห่อำเภอเสนาบางส่วนอำเภอบางซ้าย ตำบลเต่าเล่าตำบลปลายกัดนะคะพื้นที่รับน้ำประมาณ 124,000 ไร่ค่ะสามารถรับน้ำได้2ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันการระบายน้ำเข้าประมาณ82ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 41% ค่ะ ในส่วนของทุ่งป่าโมกอำเภอผักไห่อำเภอเสนาบางส่วนอำเภอบางบานพื้นที่รับน้ำประมาณ 20,000 ไร่ค่ะสามารถรับน้ำได้50ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันระบายน้ำเข้าแล้วนะคะ 17.8 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 35% ค่ะ การระบายน้ำเข้าทุ่งทั้งสองทุ่งนะคะบางส่วนและน้ำส่วนเกินระบายออกพื้นที่เข้าทุ่งเจ้าเจ็ดด้านท้ายคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนค่ะ ส่วนการระบายน้ำถ้า ลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระหว่างวันที่ 27 กันยายน 2564 ถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2564 รวมจำนวน 515 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งหากยังคงระบายน้ำในอัตรา 8.64 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจะทำให้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปริมาณน้ำเต็มอ่างในวันนี้ค่ะดังนั้นเพื่อให้มีพื้นที่รองรับน้ำ เขื่อนจึงมีการระบายน้ำเพิ่มนะคะโดยจะมีการระบายน้ำเพิ่มเป็น 34.56 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะหรือประมาณ 400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะทยอยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับค่ะ ไปดูในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเรือยนต์ลากจูงบรรทุกสินค้าเสียการทรงตัวและเบียดกันจนอับปางหนึ่งลำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทำให้มีผู้สูญหาย2คนค่ะเป็นชาย1คนและหญิง1คนคาดเกิดจากกระแสน้ำที่เชี่ยวจุดเกิดเหตุนะอยู่ที่บริเวณสามแยกจุดบรรจบของสายน้ำซึ่งจุดนี้นะคะเป็นจุดน้ำวนไหลเชี่ยวหน้าวัดพนัญเชิงตำบลกำมังอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะโดยจังหวัดได้มีการประสานกู้ภัยเร่งค้นหาผู้สูญหายทั้งสองแล้วแต่การค้นหานะคะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งกรมเจ้าท่าได้มีคำสั่งค่ะปิดการจราจรทางน้ำห้ามเรือบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านชั่วคราวเพื่อเป็นการปฏิบัติการค้นหา กู้เรือที่อับปางและผู้สูญหายค่ะ
เรือที่จมเนี่ยคือเป็นเรือลากมาจำนวน5ลำนะครับ5ลำเนี่ยลากดึงสวนน้ำขึ้นมาโดยมีสินค้าเนี่ยเป็นเรือลำเลียงนะครับบรรทุกถ่านอยู่เนี่ยประมาณ4ลำนะครับเรือลำเลียงลากขึ้นมาแต่จังหวะที่กำลังตีโค้งนะครับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแทงข้างเนี่ยทำให้เรือยนต์ที่ลากข้างหน้าเนี่ยเกิดเสียหลักนะครับแล้วก็เชือกไปพันที่ใบจากแล้วก็พลิกคว่ำนะครับลำซ้ายสุดนะฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเจ้าท่านะครับก็ทำให้พลิกคว่ำทันทีเลยนะครับแล้วก็คนเรือก็ไม่สามารถที่จะไม่ทราบชะตากรรมเพราะเนื่องจากว่าไวมากเกิดไวมากแล้วเรือก็ได้ลอยไปนะครับจมลงตรงที่เป็นศูนย์กลางของการหมุนของกระแสน้ำ นะครับในตรงสามแยกพอดีแล้วก็จมลงไปคาดว่ากระแส น้ำลึกความ
โดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักประดาน้ำค่ะได้มีการเดินทางมาถึงบริเวณท่าน้ำวัดพนัญเชิงแล้วนะคะเพื่อเตรียมที่จะปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหายและเรือที่อับปางบริเวณจุดนี้ค่ะ